บทที่ ยี่สิบสอง การประมูลจบลงด้านอื่นๆในขณะที่จางงูอ้าปากเพื่อกินองุ่นที่ปอกด้วยมือของยูเอ็กโอเนยเขาก็คิดถึงการประมูลในวันนี้ด้วยคิดเกี่ยวกับพล็อตที่จะเกิดขึ้นในการประมูลเดิมเนื้อเรื่องขององค์การประมูลนี้อยู่ในนิยายต้นฉบับ สามารถแบ่งเป็นครึ่งแรกและครึ่งหลังในช่วงครึ่งแรกเขาถูกตัวเอกเย่เฟงตบหน้าเพราะตัวเอกยูเอ็กโอเนยจากนั้นเธอก็ถูกเชนกวนเฟงงูราชินีแห่งนรกตบหน้าและดูเป็นครั้งที่สองคะแนนสองครั้ง แต่ทั้งหมดนี้เปลี่ยนไปในครึ่งแรกของโครงเรื่องมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมากมายในช่วงครึ่งหลังขององค์การประมูลเขาต้องผ่านโครงเรื่องไปได้ด้วยดีจางงูจำได้มีสองเหตุการณ์หลักในการประมูลวันนี้อันดับแรกมันยังเกี่ยวข้องกับไวรัสตัวจกัดของเขาด้วยมันเป็นภาพวาดที่ตอนแรกจางงูต้องการซื้อเป็นของขวัญให้กับนางเอกคนแรกซูมูวานภาพต้นกล้าหาฝนในการประมูลเย่เฟงและเขาขึ้นราคาอย่างมุ่งร้ายขึ้นราคาสูงแต่เป็นตัวร้ายที่ไร้จิตใจจางงูยืนกรานที่จะซื้อมันโดยธรรมชาติจางงูซึ่งคิดว่าตัวเองหลงไหลในผลงานต้นฉบับกลายเป็นตัวตลกของสาธารณชนเพราะเหตุนี้และอย่างที่สอง นี่คือจุดประสงค์ของการเดินทางของตัวเอกเย่เฟงในลองเกียว Return to the Capital ตี้หยกการประมูลในวันนี้จะเป็นการประมูลตี้หยกที่ดูธรรมดามากแล้วพระเอกก็หาเย่เฟงกับ ดวงตาแห่งปัญญาคู่หนึ่งเป็นไปได้ที่จะรับที่หายากล้ำค่านี้ในราคาต่ำตี้หยกนี้มีหน้าที่มหัศจรรย์ต่างๆตัวอย่างเช่นมันสามารถทำให้คนสงบลงปรับปรุงร่างกายจิตวิญญาณของผู้คนและอื่นๆในระยะสั้น หัวขโมยนั้นวิเศษและมีประโยชน์คนหนึ่งตบหน้าและอีกคนจับรวดทั้งสองนี้สามารถกล่าวได้ว่าเป็นสะพานที่พบมากที่สุดในการประมูลเออร์แบนชูเวนจางงูรู้สึกว่าพลอตไตตัวไร้สมองแบบนี้ ฉันคืนแมงเม่าไม่ได้จางงูพร้อมแล้วคิดเกี่ยวกับการที่ตัวเอกของเรื่องเย่เฟิงตบหน้าไปชั่วขณะการแสดงออกที่หงุดหงิดและโกรธและคำพูดที่โหดร้ายของผู้ร้ายต่างๆจางงูได้จดจำทุกอย่างด้วยหัวใจแล้วท้ายที่สุด เขาทุ่มเทและมักจะอ่านเรื่อง On the Self Cultivation of Witches Villain เขาทำงานหนักมากจริงๆพระเอกนางเอกเรื่องนี้รู้หรือไม่เพื่อให้แปลงพัฒนาได้ตามปกติจางงูเสียสละไปกี่ครั้งสวัสดีลืมไปเลยคิดว่านางเอกเหล่านี้ไม่ได้ทำตามบทประจำเมื่อเร็วๆนี้จางงูโกรธมากจนฟันของเขาคันอยากกัดให้ตายยูเอ็กโอเนยกำลังป้อนผลไม้จางงูอันที่จริงเขาแอบมองจางงูมาตลอดเห็นจางงูกัดฟันของเขาเธออดไม่ได้ที่จะหัวเราะเยาะอาน่ารักจริงๆอยากจะหยิกหน้านางฟ้าตัวน้อยจริงๆในเวลานี้เชนกวนเฟงงูซึ่งกำลังเฝ้าดูจางงู อย่างใกล้ชิดผ่านการเฝ้าระวังอยู่ด้านหลังเธอมีความคิดเดียวกันกับอยู่ส่วนเหวยจางงูไม่รู้ว่ามีคนแอบมองเขากี่คนแม้จะสังเกตเห็นฉันยังคิดว่ามันดูไม่สบายใจและแต่ดีท้ายที่สุดแล้วเขาเป็นคนเลวทรามต่ำช้า จะเป็นไปได้อย่างไรที่จะไม่ถูกเกลียดชังหลังจากรออย่างสงบมาระยะหนึ่งในที่สุดการประมูลก็ได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการภายใต้แสงสปอตไลท์ผู้ประมูลจากเคียวโตออปชั่นเฮาส์มาที่เวทีมือถือค้อนขนาดเล็ก ไม่มีอะไรมากก่อนอื่นเลยสิ่งที่เราจะประมูลในวันนี้คือผู้ประมูลที่สวยงามอ่านออกเสียงขับให้บรรยากาศคนดูจางงูกำลังรอการปรากฏตัวของ Rain Eating the Plantain เย่เฟิงกำลังรอการปรากฏตัวของตี้หยกวิเศษอย่างรวดเร็วชั่วโมงกว่าๆผ่านไปบรรยากาศการประมูลเปลี่ยนจากรุ่งเรืองเป็นเสื่อมโทรมสำเร็จไปกว่าครึ่งแล้วแต่สิ่งที่ทั้งจางงูและเย่เฟิงสงสัยก็คือ สิ่งที่พวกเขาต้องการประมูลยังไม่ปรากฏจนถึงตอนนี้จางงูรู้สึกหดหู่ใจมากในขณะนี้สถานการณ์เป็นอย่างไร Rain on Bananas ไม่ปรากฏในตอนเริ่มต้นขององค์การประมูล ถ้าอย่างนั้นมันสะดวกสำหรับเขาผู้ไร้ไร้สมองที่จะถูกตบหน้าอย่างรุนแรงหรือไม่เย่เฟิงรู้สึกงงงวยเช่นกันเห็นได้ชัดว่าเขาได้รับรายละเอียดของรายการประมูลในวันนี้ผ่านความสัมพันธ์ของเขาตี้หยกวิเศษน่าจะปรากฏขึ้นนานแล้ว ทำไมยังไม่เริ่มการประมูลเมื่อจางงูคิดไม่ออกทันใดนั้นฉันก็ได้ยินผู้ประมูลคนสวยบนเวทีอ่านว่าสิ้นสุดการประมูลของวันนี้ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาขอบคุณที่สนับสนุนเมื่อได้ยินเช่นนี้จางงูก็ตกตะลึงทันทีการประมูลจบลงแล้วบทที่ ยี่สิบสามส่งตรงถึงมือคุณอะไรจบทั้งจางงูและเย่เฟิงรู้สึกสับสนนี้ไม่ถูกต้องนั่นไม่ใช่วิธีการเขียนสคริปต์แล้วสะพานคลาสสิกเหล่านั้นล่ะจางงูรีบลุกขึ้นยืนต่อหน้าทุกคนเขาถามผู้ประมูลคนสวยภาพวาดอยู่ที่ไหนแล้วภาพกล้าฝนเต้นล่ะฉันต้องการซื้อภาพวาดนั้นและมอบให้มู่ว่านวันนี้คุณไม่ไปประมูลภาพวาดนี้เหรอภาพวาดหายไปไหนฮะจางงูดูโกรธและถามครูถึงความผิดของเขา ท้ายที่สุดแล้วตัวละครของเขาเป็นคนที่หวาดระแวงและที่หงุดหงิดมองไปที่จางงูที่เกรงใจทุกคนดูราวกับว่าพวกเขากำลังดูการแสดงที่ดีเล่นสนุกในอาณาเขตของเชนกวนเฟงงูจางงู ไม่ต้องการชีวิตของเขาจริงๆเชนกวนเฟงงูไม่เคยยุ่งกับเขามาก่อนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ยุ่งกับเขาตลอดเวลาแต่ผู้ประมูลที่สวยงามที่ถูกสอบสวนโดยจางงู แต่เขาไม่ได้โกรธเพราะทัศนคติที่ไม่ดีของจางงูเขาเพิ่งตอบกลับจางงูด้วยน้ำเสียงแสดงความเคารพฉันขอโทษจริงๆนายน้อยจางเกี่ยวกับ Rain Eating the Plantain พิกเจอร์มิสเชนกวนจะออกมาอธิบายให้คุณฟังด้วยตนเองในอีกสักครู่โปรดใจเย็นๆท่าทางของผู้ประมูลที่สวยงามนี้ต่ำมากเขามีทัศนคติที่ดีต่อจางมูมันยากสำหรับขุนนางคนอื่นๆในปัจจุบันที่จะเชื่อท้ายที่สุดแล้วผู้ประมูลคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาเขามาจากตระกูลจางกวนด้วยเธอมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเชนกวนเฟงูดังนั้นเธอจึงไม่สามารถโกรธเคืองได้ไม่น่าเชื่อว่าเขามีทัศนคติที่ดีต่อจางมู ชายหนุ่มผู้ชั่วร้ายและเย่เฟิงที่ได้ยินจางมูได้รับคำตอบฉันไม่สามารถช่วยได้เช่นกันเขายังเปิดปากถามผู้ประมูลคนสวยคุณจะไม่ประมูลจี้หยกคังลันสีเขียวแค่ในการประมูลครั้งนี้เหรอจี้หยกคังลันหายไปไหนเทียบกับจางมูแม้ว่าน้ำเสียงของเย่เฟิงจะดูไม่ให้เกียรติแต่ก็เรียกได้ว่าดีกว่ามากแต่ผู้ประมูลคนสวยก็ไม่ยอมน้อยหน้าเขาเพียงแค่ตอบอย่างเย็นชาสิ่งที่ถูกประมูลคืออิสระของโรงประมูลแห่งนี้ และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณคนเกียจคร้านโปรดออกไปโดยเร็วได้ยินคำพูดที่ไม่เป็นพิธีการของผู้ประมูลใบหน้าของเย่เฟิงซีดเซียวเมื่อเทียบกับทัศนคติที่มีต่อจางมูในตอนนี้ ความรู้สึกขององค์การได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างกันนี้มันเจ็บปวดจริงๆจางมูรู้สึกสับสนเล็กน้อยทำไมผู้ประมูลสวยแบบนี้เขาจำได้ว่าชาติที่แล้วปฏิบัติต่อเขาอย่างเลวร้ายตรงกันข้ามเขามีทัศนคติที่ดีต่อเย่เฟิง แต่เป็นตัวร้ายที่ร้ายกาจเขาต้องการที่จะเล่นให้ดีดังนั้นจางมูก็ยังคงยอมรับมันบนพื้นผิวเขาไขว่ห้างอย่างเย่อหยิ่งและนั่งลงบนเก้าอี้รอให้เชนกวนเฟงูออกมาอธิบายพล็อตวันนี้แตกต่างจากเดิมมาก เย่เฟิงไม่ได้จากไปเช่นกันเขาจะต้องรอดูสถานการณ์คืออะไรจี้หยกนั้นมีความสำคัญต่อเขามากเขาต้องได้มันขุนนางหลายคนที่อยู่ข้างหลังก็เงียบเช่นกันฉันต้องการดูว่าเชนกวนเฟงูต้องการอธิบายอะไรกับ จางมูเป็นไปได้ไหมเป็นการใช้ประโยชน์จากการสิ้นสุดการประมูลเพื่อตอบโต้ความเย่อหยิ่งของจางมูอย่างเงียบๆก่อนเมื่อทุกคนคาดเดาร่างที่ร้อนแรงในชุดสีแดงก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างเงียบๆฉันเห็น เชนกวนเฟงูผู้มีใบหน้าที่สวยงามและท่าทางเย็นชาขยับเบาๆด้วยขั้นบันไดดอกบัวและมาที่ใจกลางของสถานที่ประมูลออร่าที่ครอบงำและเย็นชาของราชินีนรกทันทีที่เธอปรากฏตัวบนเวที เธอจะกลายเป็น center ทันทีรวมถึงเย่เฟิงด้วยทุกคนต่างจ้องมองไปที่เชนกวนเฟิงหออย่างใกล้ชิดทุกคนต้องการเห็นราชินีแห่งยมโลกที่ปรากฏตัวในทันใดกำลังพยายามทำอะไรกันแน่เมื่อเห็นชุดสีแดงเชนกวน เฟิงงูที่มีเสน่ห์ก็เดินไปหาจางงูทีละก้าวเฉิงฮาวนั้นเพื่อนสนิทของยูเอ็กโอเนและจางงูตื่นตระหนกเล็กน้อยเหงื่อเย็นผุดขึ้นที่หน้าผากเนื่องจากออร่าของเชนกวน เฟิงงูนั้นแข็งแกร่งเกินไปแต่จางงูซึ่งอยู่ใกล้เชนกวนเฟิงงูมากที่สุดแต่ใบหน้าของเขากลับสงบนิ่งท้ายที่สุดเขาเป็นคนร้ายที่ไร้สมองไม่ต้องมองไปข้างหน้าและข้างหลังดังนั้นจางงู ถึงได้แสดงรอยยิ้มที่เย่อหยิ่งบนใบหน้าของเขาและถามเชนกวนเฟงงูต่อหน้าเขาโดยตรงเฮเชนกวนเฟงงูรูปภาพของเรนบิตติ้งแพลนเทนที่ฉันต้องการอยู่ที่ไหน รีบเอาออกไปได้ยินน้ำเสียงที่เย่อหยิ่งตามปกติของจางงูพวกขุนนางเงียบไปครู่หนึ่งพูดคุยกับเชนกวนเฟงงูด้วยน้ำเสียงนี้เขากล้าดียังไงฉันไม่เคยเห็นเขายิงพยองและเจ้ากี้เจ้าการขนาดนี้มาก่อนเจิงฮาวนั้นเพื่อนสนิทของจางงูคิดไม่ออกแต่จากโกรธที่พวกเขาคาดหวังไม่ปรากฏขึ้นเชนกวนเฟงงูปล่อยมืออีกครั้งจางงูฉันเห็นใบหน้าที่มีเสน่ห์และงดงามของ เชนกวนเฟงงูมันหายากมากที่จะแสดงรอยยิ้มที่น่าหลงใหลจากนั้นเขาก็พูดเบาๆกับจางงูแน่นอนฉันจะนำสิ่งที่คุณต้องการมาให้การพูดเชนกวนเฟงงูจับมือเธอแฉภาพล่าฝนถล่มในเวลาเดียวกันเขาถือจี้หยกไว้ในมืออีกข้างหนึ่งวัตถุทั้งสองถูกยกไปทางจางงูด้วยกันจากนั้นเขาก็พูดด้วยรอยยิ้มทั้งหมดนี้มอบให้คุณโดยตรงเพื่อเป็นการขอโทษสำหรับความหยาบคายของสาวใช้ในวันนี้เมื่อมองไปที่ เชนกวนเฟงงูซึ่งมีชุดสีแดงเหมือนไฟเต็มไปด้วยรอยยิ้มทุกคนที่อยู่ในนั้นตกตะลึง บทที่ยี่สิบสี่เพิ่มบัญชีวาแชทสถานการณ์คืออะไรความรู้สึกไม่ได้เกี่ยวกับการฆ่าจางงูเชนกวนเฟงงูราชินีแห่งยมโลกขอให้จางงูอยู่กับฉันแค่อยากจะขอโทษจางงูเป็นการส่วนตัวในเวลาเดียวกัน ฉันได้มอบสิ่งที่เขาต้องการฟรีให้กับจางงูเป็นการส่วนตัวเพื่อเป็นของขวัญขอบคุณลองนึกถึงความน่าสะพรึงกลัวอันโหดร้ายของราชินีแห่งยมโลกในวันธรรมดาได้เห็นคู่ของจางงูและเชนกวนเฟงงู ยิ้มเหมือนดอกไม้อีกครั้งทุกคนรู้สึกว่าหัวของพวกเขายุ่งเหยิงในเวลานี้จางงูรู้สึกมึนงงเล็กน้อยสถานการณ์คืออะไรเดิมทีเขาเตรียมพร้อมที่จะถูกเย่เฟิงตบหน้าในการประมูล เป็นผลให้สะพานตบหน้าคลาสสิกทั้งสองในการประมูลล่าช้าจากนั้นฉันก็ได้ยินว่าเชนกวนเฟงงูมีเรื่องจะบอกเขาจากนั้นจางงูรู้สึกว่าเขาคิดออกแล้วบางทีแผนอาจเปลี่ยนไปบางทีเชนกวน เฟงงูร่วมมือกับเย่เฟิงเพื่อตบหน้าเขาโดยตรงหลังการประมูลรู้สึกเหมือนงานใหญ่กำลังมาจางงูได้เตรียมการไว้แล้วถึงเวลาต้อนรับเชนกวนเฟงงูราชินีแห่งยมโลก เป็นผลให้ราชินีนรกเข้ามาด้วยใบหน้าที่ดุร้ายแต่เพื่อขอโทษตัวเองยิ่งกว่านั้นเขามอบสิ่งที่ควรประมูลโดยตรงให้ตัวเองเซ็งไหมจางงูสาปแช่งในใจของเขามองไปที่จางงูซึ่งดูสำรวยและดูร้ายบนพื้นผิว แต่มีความประหลาดใจในดวงตาของเขามุมปากของเชนกวนเฟงงูโค้งขึ้นเล็กน้อยผมมีความสุขมากจริงๆแล้วนี่เป็นแผนและความคิดที่เชนกวนเฟงงูทำไว้เมื่อนานมาแล้วเชนกวน เฟงงูผู้เกิดใหม่เป็นครั้งแรกรู้ดีภาพวาดนี้เดิมอยู่ในการประมูลจางงูจะถูกตบหน้าเพื่อไม่ให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเชนกวนเฟงงูได้เตรียมการไว้แล้วภาพวาดนี้จะไม่ถูกประมูลโดยตรง และเธอไม่รู้ถึงประสิทธิภาพของจี้หยกครั้งแรกแต่เธอจำได้ว่ายังเป็นทารกในชีวิตที่แล้วจี้หยกชิ้นนี้ถูกเย่เฟิงหยิบขึ้นมาและตั้งแต่เกิดใหม่แล้วเธอจะไม่ปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นอีกในชีวิตนี้มีค่ามากที่สุดโดยธรรมชาติแล้วสำหรับคนโปรดของเธอดังนั้นเชนกวนเฟงงูจึงเปลี่ยนรายการประมูลชั่วคราวให้สองสิ่งนี้กับจางงูโดยตรงแม้ว่าทุกคนจะไม่รู้ความคิดลึกซึ้งของเชนกวนเฟงงู แต่เป็นเพียงการกระทำของเชนกวนเฟงงูที่ส่งสิ่งของให้จางงูมันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้พวกเขาตกใจท้ายที่สุดแม้ว่าจะไม่มีอะไรผิดกับสิ่งที่เชนกวนเฟงงูพูด แต่ก็เป็นเรื่องปกติที่จะขอโทษเมื่อทำอะไรผิดแต่ที่สำคัญคือคุณเชนกวนเฟงงูเคยเป็นไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดของคนอื่นหรือความผิดพลาดของคุณเองท้ายที่สุดแล้วมันเป็นความผิดของคนอื่น และฉันไม่เคยเห็นคุณขอโทษเลยและเห็นจี้หยกนั้นในเวลานี้เย่เฟิงในฝูงชนก็กำหมัดแน่นเช่นกันเขาอารมณ์เสียมากจี้หยกนี้เป็นของที่เขาจะต้องได้รับในวันนี้เป็นผลให้มันกำลังจะตกอยู่ในมือของจางงู เย่เฟิงจะยอมรับสิ่งนี้ได้อย่างไรและในสายตาที่ประหลาดใจของฝูงชนจางงูไม่สามารถเข้าใจได้ฉันเห็นเชนกวนเฟงงูราชินีผู้สง่างามและไร้ที่ติแห่งยมโลกเดินนำหน้าเขาด้วยบันไดดอกบัว ด้วยกลิ่นหอมของสายลมในเวลาเดียวกันเขาก็ยกแขนยกเรียวขึ้นดูเหมือนว่าฉันอยากจะมอบของให้เขาจริงๆเพื่อรักษาภาพลักษณ์ของเพลย์บอยวายร้ายจอมวายร้ายจางงูสามารถยิ้มได้อย่างเย่อหยิ่งเอื้อมมือไปหยิบมัน และเมื่อมอบจี้หยกให้ทั้งสองยังมีการสัมผัสกันเล็กน้อยจางงูรู้สึกได้อย่างชัดเจนนิ้วหัวหอมสีเขียวของเชนกวนเฟงงูนั้นเรียบและละเอียดอ่อนอย่ามองว่าเชนกวนเฟงงูน่ากลัว อันที่จริงในฐานะนางเอกเธอมีผิวที่เรียบเนียนไร้ที่ติเช่นกันใบหน้าที่สวยงามและรูปร่างที่ร้อนแรงเชนกวนเฟงงูยังเป็นหนึ่งในสี่สาวงามในเกียวโตพร้อมกับซูมูวาน รูปร่างหน้าตาของซูมูวานไม่ได้ด้อยไปกว่าซูมูวานเลยและรูปร่างของเธอก็เร่าร้อนยิ่งกว่าเป็นเพราะการยับยั้งที่ดุร้ายของเชนกวนเฟงงูทำให้มีเพียงไม่กี่คนที่กล้าคิดเกี่ยวกับเธอและอยู่ระหว่างการติดต่อเชนกวนเฟงงูดูเหมือนจะรู้สึกบางอย่างเช่นกันใบหน้าสวยที่เคยเย็นชาในอดีตพลันเปลี่ยนเป็นสีแดงชั่วขณะรับทราบสิ่งนี้จางงูตกใจหน้าแดงบ้าอะไรคุณไม่ใช่ราชินีแห่งยมโลกเหรอจางงูสาปแช่งในใจของเขานี่เป็นการขอโทษและหน้าแดงอีกครั้งซึ่งไม่สอดคล้องกับบุคลิกที่โหดเหี้ยมของเชนกวนเฟงงูของราชินีแห่งยมโลกอย่างสิ้นเชิงจางงูได้แต่หวังว่าเชนกวนเฟงงูจะมีแผนอื่นและเผชิญกับสถานการณ์นี้การแสดงออกของจางงูสามารถรักษารูปลักษณ์ที่ชั่วร้ายมีเสน่ห์และดุร้ายได้เท่านั้นดูเหมือนว่าสิ่งนี้ได้รับการคาดหวังในเวลานี้ในสายตาของทุกคนจางงู มีแผนคิดมาอย่างดีและสติปัญญาของเขาอยู่ในมือของเขาทุกคนคิดว่าจางงูซึ่งเป็นเพลย์บอยรู้วิธีแสร้งทำจริงๆเฉิงฮาโอนันเพื่อนของนักเลงชื่นชมจางงูมากในเวลานี้ ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะคุกเข่าลงและเรียกศักดิ์ศรีของยังมาสเตอร์จางในตอนนี้ยูเอ็กโอเนอร์ยังถอนหายใจด้วยความโล่งอกท่ามกลางการระแวดระวังของเขาแต่ใครจะรู้จางงูรู้สึกชาไปทั้งตัว ในขั้นต้นจางงูต้องการที่จะเสร็จสิ้นการประมูลในวันนี้ด้วยดีแต่เนื้อเรื่องขององค์การประมูลในวันนี้มันเหนือจินตนาการของเขาอย่างสิ้นเชิงนอกจากนี้ยังมีนางเอกเช่นเชนกวนเฟงงูและยูเอ็กโอเนอร์อันนี้ละกันพวกมันไม่เป็นไปตามเนื้อเรื่องพวกมันต้องการให้เขาตายใช่ไหมคนก็เหมือนเหมือนกันแต่เพื่อรักษาบุคลิกของตัวร้ายจางงูยังไม่สามารถแสดงได้คุณต้องอยู่ให้แน่น ขณะที่ยังคงรักษารอยยิ้มชั่วร้ายมาตรฐานไว้บนใบหน้าจางงูหัวเราะอย่างมีความสุขและพูดว่าสำหรับคุณชางกวนเฟิงหอวูที่รู้จักคุณดีในที่สุดคุณก็ได้ภาพวาดแล้วว่านเอ๋อจะมีความสุขมากเมื่อฉันได้ยินคำพูดของจางงูดวงตาของเชนกวนเฟงงูกลายเป็นเย็นชาในทันทีดวงตาคู่นั้นที่ควรจะมีเสน่ห์แต่ไร้ความปราณีเต็มไปด้วยความเย็นชาซูมู่วันยายตัวเหม็นนั่นอีกแล้วผู้หญิงตัวเหม็นคนนี้ไม่คู่ควรกับจางงูเลยในชีวิตก่อนหน้านี้จางงูเป็นนางฟ้าตัวน้อยฉันรักผู้หญิงคนนี้มาตลอดแม้ในชีวิตนี้จางงูยังคงภักดีต่อผู้หญิงคนนี้หรือไม่เออถ้าผู้หญิงที่จางงูชอบก็คือเธอมันจะยอดเยี่ยมแค่ไหนเธอแตกต่างจากซูมู่วาน นางบ้านั่นที่ไม่รู้จะทำอย่างไรเธอจะตกลงคบกับจางงูทันทีและแต่งงานกับจางงูแม้ว่าเธอจะยังไม่รู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของซูมู่วานแต่เชนกวนเฟงงูราชินีแห่งยมโลกอิจฉาซูมู่วานเพราะจางงู แต่ชาติหน้าเธอยังมีโอกาสเป็นเชนกวนเฟงงูชีวิตนี้เธอต้องไล่ล่าจางงูถือไว้ในมือของคุณและปรนเปรอเขาไปตลอดชีวิตคิดอย่างนี้รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่เย็นชาและน่ารักของเชนกวน เฟงงูยิ้มและพูดกับจางงูจางงูเพิ่มวีแชท บทที่ยี่สิบห้าชอบแต่ซูมู่วานได้ยินคำพูดของเชนกวนเฟงงูเหล่าขุนนางที่หันกลับมาและจากไปหยุดทันทีและหันศีรษะไปด้วยความไม่เชื่อสถานการณ์คืออะไรเชนกวนเฟงงูราชินีแห่งยมโลกต้องการหาจางงูเพื่อเพิ่มวีแชทหรือไม่เขาตกหลุมรักจางงูหรือไม่ทุกคนไม่อยากจะเชื่อฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคำพูดนั้นจะออกมาจากปากของเชนกวนเฟงงูจางงูยังมองไปที่เชนกวนเฟงงู ด้วยท่าทางประหลาดใจบ้างก็อึ้งแต่สำหรับคำขอของเชนกวนเฟงูจางมูปฏิเสธอย่างเด็ดขาดแม้แต่ใส่ตัวละครที่น่ารักเขาพูดอย่างเย็นชากับเชนกวนเฟงูไม่จำเป็นฉันชอบแค่ ซูมูวันคนเดียวแม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าทำไมเชนกวนเฟงูถึงผิดนะแต่การปฏิเสธของเขานั้นไม่ขัดกับการออกแบบของวายร้ายอย่างแน่นอนและได้ยินคำพูดของจางมู ทุกคนที่มาร่วมงานวาดไม่ได้ที่จะหัวเราะตลกจังจางมูคิดว่าสร้างกวนเฟิงหอวูชอบเขาจริงๆเหรอฉันหลงตัวเองเชนกวนเฟงูชอบเพื่อนแบบเขาได้ยังไงสร้างกวนเฟิงหอวูชอบผู้ชายเป็นไปไม่ได้ทุกคนพูดคุยกันมากโดยคิดว่าการปฏิเสธของจางมูเป็นเรื่องตลกแต่ไม่มีใครรู้เมื่อจางมูบอกว่าเขาชอบซูมู่วันเท่านั้นเชนกวนเฟงูกำหมัดของเธอแน่นและเล็บของเธอก็จิกลงบนฝ่ามือของเธอ เกี่ยวกับประโยคนี้เชนกวนเฟงูเปรี้ยวมากแต่เธอยังคงยิ้มให้จางมูและพูดว่าอาจารย์จางฉันแค่ต้องการเพิ่มเพื่อนแค่อยากเป็นเพื่อนกับคุณนอกจากนี้มูแวนและฉันสามารถถือเป็นเพื่อนที่ดีได้ยินสิ่งนี้ จางมูไม่มีทางเลือกนอกจากหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาปล่อยให้เชนกวนเฟงูเพิ่มเพื่อนวีแชทของเธออย่างไม่เต็มใจท้ายที่สุดตัวละครดั้งเดิมของเขาก็ชื่นชอบหรือหวาดระแวงต่อซูมู่วาน เขาจะเพิ่มเพื่อนให้กับสาวๆที่มีความสัมพันธ์กับซูมู่วานจากนั้นสอบถามเกี่ยวกับความชอบของซูมู่วานสำหรับผู้ชายที่เกี่ยวข้องกับซูมู่วานสำเร็จแน่นอนเขาคือวายร้ายตัวฉกาจแต่เป็นนางเอกของภูเขาน้ำแข็งซูมู่วานไม่เคยติดต่อกับผู้ชายอื่นเลยนอกจากตัวเอกของเรื่องเย่เฟิงตอนนี้ดีแล้วแม้แต่เย่เฟิงก็ไม่สนใจมันจางมูทำอะไรไม่ถูกมากดังนั้นด้วยบุคลิกแบบนี้เขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยินยอมให้ เช่นกวนเฟงูเพิ่มลงในวีแชทแม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจนี่มันนางเอกนางพญายมโลกชัดๆทำไมวันนี้คุณดีกับเขาจังเพิ่มเขาเป็นเพื่อนด้วยเป็นไปได้ไหมเพราะผลกระทบลูกโซ่จากงานเลี้ยงครั้งก่อนเป็นผลให้ เช่นกวนเฟงูเป็นเจ้าข้าวเจ้าของตระกูลจางและอีกด้านหนึ่งหลังจากเพิ่มไปยังวีแชทเรียบร้อยแล้วแม้ว่าฉันอยากจะอยู่กับจางมูสักพักแต่ฉันกลัวว่าจางมูจะตกใจเพราะรีบร้อนเกินไป เช่นกวนเฟงูหันหลังกลับและจากไปแต่เมื่อออกไปเช่นกวนเฟงูกำหมัดของเธออย่างเงียบๆชีวิตนี้เธอจะแย่งนางฟ้าตัวน้อยจางมูไปจากซูมูวันแน่นอนราชินีแห่งยมโลกเชื่ออย่างแน่วแน่ตราบใดที่จอบลึกไม่มีกำแพงที่ขุดไม่ได้ด้านข้างเมื่อได้เห็นเชนกวนเฟงูที่ปฏิบัติต่อเขาอย่างเย็นชาและไม่ดีเธอยังเริ่มที่จะเพิ่มจางมูในวีแชท เย่เฟิงแต่ฟันแน่นเปรี้ยวจนตายท้ายที่สุดนี่คือผู้หญิงเริ่มต้นของเขาเขาเข้าใกล้จางมูมากจริงๆความเกลียดชังที่มีต่อจางมูในใจของเย่เฟิงก็เพิ่มขึ้นเช่นกันและในเวลาเดียวกันจางมูกับภาพวาดและจี้หยกในมือของเขาในเวลานี้หัวใจของฉันก็ยุ่งเหยิงมากเช่นกันไม่มีทางเลยจริงๆหลังจากที่เขารับช่วงต่อภาพวาดและจี้หยกครั้งแรกจากเชนกวนเฟงูสิ้นสุดการประมูลอย่างเป็นทางการ แต่เขาเป็นวายร้ายตัวฉกาจเธอไม่ได้โดนตบหน้าเลยตามเนื้อเรื่องนี่สำหรับจางมูที่ต้องการติดตามเนื้อเรื่องเป็นที่ยอมรับไม่ได้ไม่ไม่ไม่มันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้แม้ว่าจี้หยกนี้จะเป็นสมบัติสำหรับผู้ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ทั่วไปแต่ก็สามารถเพิ่มความเร็วในการฝึกฝนได้อย่างมากแต่สำหรับจางมูผู้ที่แข็งแกร่งมากแล้วจากรางวัลชีวิตก่อนหน้านี้มันไม่มีประโยชน์เลยรายการโปรดของจางอูมันเป็นไปตามพล็อตจริงๆจี้หยากล้ำค่านี้ต้องมอบให้กับตัวเอกของเรื่องเย่เฟิงสมองของจางมูหมุนอย่างรวดเร็วที่เกี่ยวกับวิธีการรับจี้หยกชิ้นนี้ซึ่งแต่เดิมเป็นของตัวเอกของเรื่องเย่เฟิงส่งคืนให้เขาแน่นอนในฐานะจอมวายร้ายที่มีความเป็นปฏิปักษ์กับเย่เฟิงอยู่แล้วเป็นไปไม่ได้ที่จางมูจะไปโดยตรงเขายิ้มให้กับตัวเอกของเรื่องเย่เฟิงและพูดว่าฉันไม่ต้องการจี้หยกนี้อีกแล้วฉันจะมอบมันให้คุณแบบนี้หลังจากจางมู คิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็คิดวิธีจี้หยกข้างหลังนี้เป็นของเย่เฟิงเอฟเฟกต์นั้นไม่ธรรมดามันสามารถส่งเสริมการบ่มเพาะของเขาและเสริมสร้างร่างกายของเขาเย่เฟิงจะไม่มีวันปล่อยมันไปเขาจะไม่มีความสุขอย่างแน่นอนในมือของจาง อูท้ายที่สุดสิ่งที่เขาต้องการก็ถูกจางมูชิงไปด้วยตัวละครของเย่เฟิงฉันจะหาทางมาฉกไปแน่แน่ท้ายที่สุดแล้วเป็นตัวชูโรงหากคุณไม่ได้สิ่งที่ต้องการหลังการประมูลการล่าขุมทรัพย์ขององค์การค้าอย่างชอบธรรมเป็นเรื่องปกติมากลองคิดดูสิจางมูทิ้ง Rain Eating Plantain ทันทีจากนั้นเขาก็สวมหยกครั้งแรกที่ใส่และโปร่งแสงบนข้อมือของเขาในขณะเดียวกันก็ถือไว้สูงเขาโอ้อวดเสียงดังจี้หยกนี้ไม่ธรรมดา สีของมันโปร่งแสงและดูเหมือนว่าจะทำให้ฉันรู้สึกสงบและสดชื่นมันน่าทึ่งมากดูเหมือนว่าเช่นกวนเฟงูเพื่อนคนนี้ค่อนข้างมีความรู้ฟังสิ่งที่จางมูพูดคนที่กำลังจะจากไปก็พูดไม่ออกเช่นกันผู้ชายที่ดี เธอพูดจริงๆว่าเช่นกวนเฟงงูรู้บางอย่างฉันไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าเป็นคำชมหรือยุยกันแน่ยิ่งกว่านั้นจี้หยกนี้เป็นสมบัติและยังได้รับการเผยแพร่อีกด้วยนายน้อยผู้สำรวยและชั่วร้ายของตระกูลจางไม่กลัวที่จะถูกปล้นจริงๆใช่ไหมไม่เป็นไรดูเหมือนว่าด้วยพลังของตระกูลจางไม่มีใครกล้าที่จะฉกฉวยแต่ทุกคนไม่กลัวตระกูลจางแน่นอนว่ามันเป็นอย่างที่จางงูคิดหลังจากที่เขาแสดงจี้หยกแววตาแห่งความเกลียดชังฉายชัด บทที่ยี่สิบหกเย่เฟิงที่สลบไปเย่เฟิงจ้องไปที่จี้หยกใสบนข้อมือของจางงูอย่างใกล้ชิดฉันเกลียดมันจนตายเขาสงสัยว่าทำไมฉันกวนเฟงงูจึงมอบจี้หยกพิเศษนี้ให้กับจางงูโดยตรงจางงู เป็นคนสำรวยและชั่วร้ายคุณคู่ควรกับการมีลูกแบบนี้หรือเปล่าของเขาจี้หยกนี้ต้องเป็นของเขาด้วยจี้หยกนี้ความเร็วในการฝึกฝนของเขาจะดีขึ้นอย่างมากมันสามารถเร่งความเร็วในการพิชิตอาณาจักรมังกรได้อย่างมากเย่เฟิงแอบตัดสินใจด้านอื่นๆจางงูได้สังเกตเห็นเย่เฟิงจ้องมองมาที่เขาแล้วแต่แสร้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรนำจี้หยกและว่าสิ่งเหล่านี้และโทรหายูเอ็กซ์เนยสาวใช้ที่ตอนนี้เป็นของเขา พวกเขาเดินออกจากโรงประมูลเกียวโตด้วยกันพร้อมกลับบ้านเมื่อหันศีรษะไปก็เห็นว่าคิ้วขมวดมุ่นอยู่ด้านข้างยูเอ็กซ์เนยด้วยใบหน้าที่บอบบางจางงูรู้สึกดีใจเล็กน้อยโชคดีโครงเรื่องยังไม่เละเทะแม้ว่าเขาจะตบหน้าไม่สำเร็จในการประมูลแต่ยูเอ็กซ์เนยนั้นอันตรายอย่างยิ่งต่อไปเขาจะวางแผนต่อต้านนักฆ่าหญิงของเขาในรูปแบบต่างๆนี่คือสายลับของเย่เฟิงในที่สุดมันก็มาอยู่ข้างกายเขาได้สำเร็จทำได้ดีพอออกมาข้างนอกยูเอ็กซ์เนยเริ่มเปิดประตูรถเขากล่าวกับจางงูด้วยความเคารพอาจารย์จางงูกรุณาเข้าไปในรถแต่จางงูส่ายหัวและพูดว่าไม่ฉันจะไม่ขึ้นรถฉันต้องการเดินกลับแน่นอนว่ายูเอ็กซ์เนยเห็นด้วยด้วยรอยยิ้มแต่ฉันก็ยังอดไม่ได้ที่จะประทับใจกับความไร้เดียงสาและความใจดีของจางงูฮึนางฟ้าตัวน้อยจางงูใจดีจริงจริงอย่าไปคิดอาฆาตมาตร้ายคนอื่นเลยคุณถือจี้หยากล้ำค่านี้ถ้าไม่รีบกลับ คนร้ายที่น่ารังเกียจของเย่เฟิงจะมาฉกมันไปอย่างแน่นอนอยู่ส่วนไม่ไม่รู้จางงูเพียงแค่ต้องการสร้างโอกาสให้เย่เฟิงคว้าจี้หยกและตบหน้าเขาถ้าคุณใช้รถคุณจะถึงบ้านในเวลาไม่นานเย่เฟิงคว้าจี้หยกได้อย่างไรเขาผู้ไร้กาจจะถูกตบหน้าได้อย่างไรแต่จางงูก็ยังอุ่นใจตอนนี้มียูเอ็กซ์เนยอยู่ที่นี่เขาจะถูกเปิดโปงอย่างแน่นอนจากนั้นจี้หยกก็ถูกปล้นไปและคนที่โดนตบหน้าซ้ำๆก็ไม่เป็นไรดูจางงูและยู เอ็กซ์เนยเดินเล่นสบายๆในลานบ้านที่มุมด้านหลังเย่เฟิงกำลังติดตามอย่างเงียบๆเช่นเดียวกับที่จางงูคิดเป็นไปไม่ได้เลยที่เย่เฟิงจะนั่งดูจางงูถอดจี้หยกออกไปแบบนี้ เขาต้องการคว้าจี้หยกคังลันอันน่าอัศจรรย์นั่นแต่เมื่อเย่เฟิงซึ่งปิดหน้าอยู่กำลังจะเคลื่อนไหวเงามืดเล็กน้อยจู่ๆก็โผล่มาข้างหลังบูมมีเสียงอู้อี้ไม้หนาฟาดเข้าที่ด้านหลังศีรษะของเย่เฟิงอย่างแรงเย่เฟิงที่โดนต่อย เช่นเดียวกับที่เขาล้มลงกับพื้นโดยตรงในเวลานี้เขายืนอยู่ข้างๆมองดูเย่เฟิงอย่างถ่อมตัวซึ่งถูกลูกน้องของเขาผลักออกไปการเยาะเย้ยปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเชนกวนเฟิงงูในชุดสีแดงเหยียดหยามบ้างเย่เฟิงช่างน่ารังเกียจจริงๆฉันอยากจะทำเขาตอนนี้จริงๆเมื่อนึกถึงชายเลวเย่เฟิงในชีวิตที่แล้วเธอจึงวางแผนต่อต้านจางงูนางฟ้าตัวน้อยที่เธอรักที่สุดเชนกวนเฟิงงูต้องการให้เธอฆ่าเย่ เฟิงเสียเดี๋ยวนี้แต่เธอเกิดใหม่เมื่อรู้ว่าเย่เฟิงมีอิทธิพลอย่างมากในต่างประเทศกลัวว่ากองกำลังเหล่านั้นจะตอบโต้หลังจากการตายของเย่เฟิงทำร้ายจางงูดังนั้นให้เย่เฟิงไปเอาชนะเย่เฟิง ให้หมดสติและปกป้องจางงูเชนกวนเฟิงงูหันหลังกลับและจากไปพร้อมกับผู้คนอและอีกด้านหนึ่งจางงูที่เดินเป็นเวลานานไม่เห็นเย่เฟิงเคลื่อนไหว ยังสับสนเล็กน้อยเขาจำได้ว่าตอนที่เขาออกมาครั้งแรกฉันรู้สึกว่าเย่เฟิงตามมาทำไมมันนานจังทำไมคุณไม่คว้าจี้หยกจางงูพูดไม่ออกแต่เขาไม่กล้ามองย้อนกลับไปกลัวย่าและกลัวงูทำให้เย่เฟิงกลัว จริงๆอยากโดนปล้นคุณต้องดูแลอารมณ์ของตัวเอกเย่เฟิงตัวเอกของถังขยะทำไมคุณถึงขี้อายจังขนาดนี้ยูโซนหน่วยที่อยู่ด้านข้างก็พูดว่าอาจารย์จางงูขอไปห้องน้ำได้ไหมเมื่อได้ยินคำพูดของยู เอ็กโอนเนยแล้วจางงูก็สาปแช่งอย่างเย่อหยิ่งไปกลับก่อนแม้ว่าน้ำเสียงจะแย่มากแต่เมื่อเห็นยูเอ็กโอนออกไปเล็กน้อยจางงูอดไม่ได้ที่จะหัวเราะในใจของเขาฉันกำลังมายูเอ็กโอนเนยสายลับและนักฆ่าหญิงสุดท้ายจะส่งข้อความอยู่ในซีรีส์กับตัวเอกเย่เฟิงเตรียมตัวตีเขาได้เลยคุณสามารถผ่านเนื้อเรื่องได้ทันทีและโดนพวกมันตบหน้าไม่ได้รับเรื่องอย่างนี้มานานแล้วยังมีความคาดหวังอยู่เล็กน้อยและยู เอ็กโอนเนยที่แอบเข้าไปในห้องน้ำอย่างเงียบๆมันเป็นข้อความลับจริงๆแต่เธอไม่ได้ส่งข้อความถึงเย่เฟิงเป็นข้อความถึงเชนกวนเฟิงงูคุณชางกวนตอนนี้จางงูปลอดภัยดีไม่มีปัญหาอยู่โซนส่งเล็กน้อย ดีมากฉันทำให้เย่เฟิงหมดสติไปแล้วฉันปล่อยให้เขาคุกคามจางงูไม่ได้เชนกวนเฟิงงูตอบดีอีกด้านหนึ่งกลายเป็นก่อนหน้านี้เชนกวนเฟิงงูและยูเอ็กโอนเมย คาดเดาว่าเย่เฟิงจะมาคว้าจี้หยกของจางงูอย่างแน่นอนเข้ากันได้ดีมากถึงแผนแล้วเย่เฟิงคำนวณอย่างลับๆการป้องกันที่ดีจางงูแต่จางงูยังคงถูกเก็บไว้ในความมืดไม่ทราบว่า ภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นถูกกล้างแล้วหากคุณทราบข้อความที่ยูเอ็กโอนส่งถึงเชนกวนเฟงงูจางงูกลัวว่าเขาจะบ่นด้วยความโกรธทำไมคุณไม่ช่วยฉันรายงานความปลอดภัยในที่สุดจางงูพยายามอย่างเต็มที่ที่จะชะลอตัวลงก็ยังกลับบ้านเมื่อมองไปที่คฤหาสน์ของตระกูลจางที่มีการป้องกันอย่างแน่นหนามันอยู่ใกล้แค่เอื้อมจางงูมองย้อนกลับไปอย่างช่วยไม่ได้พบว่าว่างเปล่า บทที่ยี่สิบเจ็ดอยู่ซอสนร้องไห้เด็กคนนั้นเย่เฟิงไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามาฉกมันจริงๆจางงูโกรธมากคุณเป็นตัวละครหลักบ้าอะไรไม่กล้าแม้แต่จะฉกของของคนร้ายสิ่งนี้เป็นไปได้หรือไม่มันอุกอาจอย่างที่ทุกคนทราบเย่เฟิงยังคงนอนอยู่บนพื้นถนนที่ไม่รู้จักในเวลานี้จางมูรู้สึกเขินอายกับความผิดหวังของเย่เฟิงเขาฉีกจี้หยกคังแล่นอันมีค่าออกจากข้อมือของเขาโดยตรงแล้วโยนมันทิ้งไปข้างหลังคุณอยู่นี่ไงยูเอ็กโอเนยรีบเอื้อมมือไปหยิบมันจี้หยกชิ้นนี้เริ่มต้นขึ้นทันใดนั้นก็มีความร้อนไหลเข้าสู่ร่างกายและในขณะเดียวกันศีรษะก็ตื่นขึ้นอย่างผิดปกติอยู่ส่วนเหวยซึ่งเกิดใหม่จะไม่รู้ว่านี่คือสมบัติได้อย่างไรเมื่อเห็นว่าจางมู โยนสมบัติระดับนี้ให้กับตัวเองอย่างไม่ตั้งใจดวงตาของยูเอ็กโอเนยเปลี่ยนเป็นสีแดงทันทีหัวใจนั้นสั่นไหวอย่างรุนแรงผู้ชายคนนี้ยังใจดีขนาดนี้เด็กระดับนี้แค่ยื่นให้เธอแน่นอนว่าเขาไว้ใจและให้คุณค่ากับเธอมากอยู่ เอ็กโอเนยฝืนน้ำตาที่กำลังจะไหลออกมาจากดวงตาของเขาด้วยดวงตาสีแดงเขาพูดกับจางมู่ขอบคุณขอบคุณนายน้อยจางแต่จี้หยกชิ้นนี้มีค่ามากฉันฉันรับไม่ได้การพูดยูเอ็กโอเนยต้องการคืนจี้หยกให้จางมูหากเป็นชาติที่แล้วยูเอ็กโอเนยจะยอมรับมันอย่างมีความสุขอย่างแน่นอนเนื่องจากจี้หยกครั้งนี้มันเป็นสมบัติสำหรับผู้ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้มิฉะนั้นเย่เฟิงคงไม่กระตือรือร้นที่จะได้มันมา และถ้าเธอมีจี้หยกครั้งแรกยูเอ็กโอเนยเชื่อว่าเธอจะต้องแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนเป็นไปไม่ได้เลยที่จะขึ้นสู่อันดับต้นๆของรายชื่อนักฆ่าของอาณาจักรมังกรและเอาชนะเย่เฟิงแต่ชีวิตนี้เธอไม่สนใจมันนานแล้วเธอใส่ใจ ผู้ชายตรงหน้าฉันคนนี้เท่านั้นจางมูผู้คราวราวกับนางฟ้าดังนั้นแม้จะมีความปรารถนาโดยสัญชาตญาณในจี้หยกอยู่ส่วนเว่ยซึ่งรู้สึกสะเทือนใจอย่างมากก็ต้องการที่จะคืนจี้หยกให้กับจางมู่ แต่จางมู่ยังคงโกรธในความขี้อายของเย่เฟิงฉันไม่ได้หันกลับไปมองด้วยซ้ำฉันใส่จี้หยกกลับอย่างกระวนกระวายไม่ว่ายูเอ็กโอเนยจะต้องการหรือไม่ก็ตามเธอยัดจี้หยกเข้าไปในอกลึกของเธอโดยตรง ฉันให้คุณถือมันและคุณถือให้ฉันมันก็แค่จี้หยกแตกและรับรู้ถึงตัวตนของคุณถ้ายังกล้าขัดคำสั่งฉันอีกเธอก็รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจางมูกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาเผชิญหน้ากับนางเอกนักฆ่าหญิงผู้เหี้ยมโหดคนนี้จางมูต้องการที่จะเล่นบทบาทของวายร้ายที่ชั่วร้ายของเขาโดยธรรมชาติเขาไม่ต้องการที่จะหัวเราะเยาะกับนักฆ่าหญิงและนางเอกคนนี้ทำตัวหยาบคายกับเธอ ด้วยวิธีนี้เธอเท่านั้นที่สามารถคำนวณตัวเองได้ดีปล่อยให้ตัวเองผ่านเนื้อเรื่องไปได้ด้วยดีนางเอกหลายคนมีอาการชักซึ่งทำให้จางมูรู้สึกถึงวิกฤตในใจของเขาแต่เมื่อเผชิญกับทัศนคติที่ไม่ดีและครอบงำของจางมู ยูซวนเหวยรู้สึกสะเทือนใจมากยิ่งขึ้นบางคนสำลักและตอบว่าใช่นายน้อยเธอถือจี้หยกคังแล่นไว้ในมือเรียวของเธอหยาดน้ำตาในเบ้าตาไม่สามารถกลั้นไว้ได้อีกต่อไปน้ำตาสองสายถูกกล้างอาจารย์จางมูนั้นยอดเยี่ยมจริงๆเช่นเดียวกับชีวิตที่แล้วน้ำเสียงและทัศนคติที่จับฉ่วยแบบนี้แต่แท้จริงแล้วเขาคิดถึงเธอเสมอเห็นได้ชัดว่าเขาต้องการให้จี้ฮยากล้ำค่านี้แก่เธอแต่เขายังคงแสร้งทำเป็นไม่สนใจว่าเขาไม่ต้องการและมอบให้เธออย่างใจร้อนเท่านั้นการเรียกจี้หยกอันมีค่าเช่นนี้ว่าจี้หยกที่แตกหักเป็นการบอกใบ้เมื่อเทียบกับเธอแล้วแม้แต่จี้หยกคังแล่น อันมีค่าเช่นนี้ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าจี้หยกที่แตกหักยูเอ็กโอเนยรู้สึกเพียงว่าหัวใจของเธอกำลังจะละลายน้ำเสียงที่หงุดหงิดและแข็งกร้าวของจางมู่ในหูของยูเอ็กโอเนยมันอ่อนโยนมากเหมือนฟังเพลงนางฟ้า ในที่สุดเมื่อเห็นยูเอ็กโอเนยก็ไม่กล้าพูดฉันยอมรับมันอย่างจริงใจจางมูยังถอนหายใจด้วยความโล่งอกในที่สุดมันก็ผ่านไปด้วยดีเฮเฮอยู่ส่วนเว่ยซึ่งรับบทเป็นสาวใช้ แท้จริงแล้วเป็นนักฆ่าหญิงชั้นนำที่หยิ่งผยองและหยิ่งยโสโดนเขาต่อว่าแบบนี้ต้องโกรธมากแน่ๆคิดจะฆ่าเขาไม่ใช่เหรอนอกจากนี้จี้หยกยังถูกโยนไปที่ยูเอ็กโอเนยนางเอกนักฆ่าหญิงคนนี้และตัวเอกของเรื่องเย่เฟิง มีใจเป็นหนึ่งเดียวกันจี้หยกนี้จะคืนให้เย่เฟิงเร็วหรือช้าเป็นเรื่องที่ดีและในที่สุดโครงเรื่องก็จะกลับเข้าที่เข้าทางไม่คดเคี้ยวจางมูรู้สึกว่าเขาฉลาดเกินไปจริงๆฆ่านกสองตัวด้วยหินก้อนเดียวไม่ใช่ปัญญาอันยิ่งอะไร แต่สิ่งที่จางมูไม่รู้ก็คือในขณะนี้อยู่โซนเหวยจี้หยกได้รับการดูแลอย่างดีมันถือเป็นของขวัญล้ำค่าที่จางมูมอบให้เธอแม้แต่สัญลักษณ์แห่งความรักในเวลานี้ยูเอ็กโอนอกหักเล็กน้อย ความสนใจและความไว้วางใจดังกล่าวมีต่อจางมูประทับใจเกินคำบรรยายยูเอ็กโอนแอบสบถในใจเธอจะปกป้องครั้งแรกเจ็ดเตแน่นอนในชีวิตนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้เย่เฟิงยุ่งเกี่ยวอีก กลับไปที่บ้านของจางนอนบนเตียงนุ่มๆของตัวเองจางมูถอนหายใจด้วยความโล่งอกมาดูสถานการณ์การประมูลในวันนี้กันครับแม้ว่าเชนกวนเฟงงูนางเอกจะเปลี่ยนไป สิ่งนี้ทำให้เกิดการเบี่ยงเบนเล็กน้อยในโครงเรื่องแต่โชคดีที่นางเอกยูเอ็กโอเนยค่อนข้างปกติจางมูจำได้ว่าโลกนวนิยายจะแก้ไขตัวเองเย่เฟิงเป็นบุตรแห่งโชคในโลกนี้ในชีวิตที่แล้ว เขาพลาดพลั้งไปในบางครั้งจะแก้ไขในภายหลังดังนั้นวันนี้แม้ว่าโครงเรื่องจะไม่ถูกต้องนักแต่อยู่ส่วนเว่ยยอดนักฆ่าหญิงที่เป็นสายลับก็ยังคงอยู่เคียงข้างเขาเขายังมอบที่หยกให้ด้วยมันจะกลับไปที่ตัวเอกของเย่เฟิงอย่างแน่นอน ไม่เป็นไรหลังจากฉายซ้ำไปรอบหนึ่งจางมูลงไปชั้นล่างเตรียมเรียกเชฟที่บ้านมาทำอาหารแต่ลงไปข้างล่างจางมูเห็นพ่อครัวที่บ้านเก็บข้าวของและเตรียมออกไปจางมูขมวดคิ้วและพูดว่า คุณจะไปไหนพ่อครัวรีบอธิบายให้จางมูฟังด้วยความตื่นตระหนกนายน้อยจางความงามที่คุณนำกลับมาบอกว่าเธอมาที่นี่เพื่อทำอาหารและให้เราไปก่อนฟังเชฟเหล่านี้อธิบายจางมูตกตะลึง จากนั้นเขาก็โบกมือให้พ่อครัวออกไปก่อนจากนั้นเดินลงบันไดไปที่ห้องครัวหนึ่งเดินเข้าไปในครัวจางมูผงะไปครู่หนึ่งเพราะได้เห็นแผ่นหลังขาวราวหิมะที่สวยงามน่าหลงใหล บทที่ยี่สิบแปดฉันจะไม่กินมันฉันเห็นยูเอ็กโอเนอร์ยืนอยู่หน้าเตาสวมกระโปรงสาวใช้ที่สั้นสุดๆผมหน้าม้ายาวแบบเดิมถูกเสยขึ้นและผมของเธอถูกมัดเป็นหางม้าสูงที่เต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา เธอไม่เพียงเผยรูปร่างหน้าตาที่เย้ายวนและไร้ที่ติของเธอเท่านั้นร่างนั้นยิ่งร้อนแรงบวกกับโดเมนที่สมบูรณ์แบบที่เกิดจากการพับของกระโปรงแม่บ้านและผ้าไหมสีขาวมันร้อนมากในวันที่อากาศร้อน ผู้ชายที่มีสมาธิไม่ดีสามารถพ่นเลือดออกจากจมูกได้อย่างแน่นอนดูจากนี้จางมูพูดโดยไม่พูดอะไรดูเอ็กโอเนอร์คุณกำลังรออะไรอยู่ฟังสิ่งที่จางมูพูดอยู่ส่วนเหวยตอบอย่างรวดเร็วนายน้อย คุณซื้อฉันกลับบ้านและตอนนี้ฉันเป็นสาวใช้ของคุณแน่นอนฉันจะทำอาหารให้คุณและให้บริการคุณอาหารจะพร้อมในไม่ช้ากรุณารอสักครู่นายท่านระหว่างที่คุยกันยูเอ็กโอเนอร์หยิบมีดทำครัวขึ้นมาด้วยสับผักหั่นเนื้อและสับหัวปลาด้วยเทคนิคมีดอันน่าสะพรึงกลัวผู้ชายที่ดีนักฆ่าหญิงผู้อยู่ยงคงกระพันได้กลายเป็นนักทำอาหารพระพุทธเจ้าจางมูเต็มไปด้วยทำอะไรไม่ถูกนางเอกนักฆ่าไม่ได้ดูแลเขาให้ดีคุณทำอาหารอะไรให้เขา ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนนะว่าชาติที่แล้วคุณทำอาหารได้และอื่นๆอีกมากมายเป็นไปได้ไหมว่าเขากำลังจะวางยาพิษในอาหารของเขาต้องการช่วยตัวเอกของเรื่องเย่เฟิงวางยาพิษหรือทำให้ร่างของเขาพิการหรือไม่จางอูรู้สึกราวกับว่าเขาเข้าใจยูเอ็กโอเนยผิดในฐานะนางเอกนักฆ่าหญิงผู้สง่างามยูเอ็กโอเนยจะไม่มีเครื่องทำติ่มซำได้อย่างไรแต่รูทีนค่อนข้างลึกจางอูรู้สึกว่าเขาเดาความจริงฉันอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ สิบนาทีต่อมามองไปที่จานโหลหรือมากกว่านั้นที่อยู่ตรงหน้าเขาจางมูดูทำอะไรไม่ถูกจริงไม่กี่จิบพบว่าอร่อยมากยูเอ็กโอเนยนักฆ่าหญิงเขารู้วิธีการทำอาหารจริงๆยังทำผลงานได้ดีจางมูแต่อาหารแต่ละจานเธอต้องการดูว่าอยู่โซนหน่วยวางยาเขาหรือไม่แต่ความผิดหวังของเขาไม่มีปัญหาเลยวุ่นวายอะไรอย่างนี้อย่ากินจางมูโยนตะเกียบของเขาโดยตรงอยู่โซนไม่ซึ่งสวมกระโปรงสั้นของสาวใช้และยืนเอามือไขว้กันแสดงสีหน้าตื่นตระหนกถามอย่างระมัดระวังเกิดอะไรขึ้นนายน้อยเป็นเพราะอาหารของฉันไม่อร่อยเกินไปหรือเปล่าจางมูชำเลืองมองที่เธอซินสาวคุณไม่มีประเด็นในใจของคุณเหรอคุณคือวีรสตรีและนักฆ่าหญิงผู้สง่างามในบรรดาอาหารมากมายที่ปรุงให้ฉันเจ้าจอมวายร้ายฉันไม่ได้กินยาพิษด้วยซ้ำสิ่งนี้ทำให้คนมีความอยากอาหารได้อย่างไรเหมือนชีวิตที่แล้วการให้ยาพิษเรื้อรังแก่เขาบ้างจะเป็นการดีหรือไม่ยูเอ็กโอเนยมองไปที่ดวงตาที่ไม่พอใจของจางมูฉันยังตื่นตระหนกมีอะไรผิดปกติ เป็นไปได้ไหมว่าทักษะการทำอาหารของเธอยังได้เกินไปที่จะเหมาะกับรสนิยมของนายน้อยอาเศร้าจังทั้งหมดเป็นความผิดของเธอเป็นเพราะกลิ่นเลือดที่มือเธอแรงเกินไปที่จะทำอาหารอร่อยๆหรือเปล่าครั้งต่อไปต้องทำให้ดีกว่านี้ยูเอ็กโอเนยสาบานในใจของเขาจางมูขี้เกียจเกินไปที่จะคุยกับเธอเพียงแค่ถอดเสื้อโค้ทของคุณเข้าไปในห้องน้ำไปอาบน้ำครับหลังจากถอดเสื้อผ้าแล้วเขาก็นอนลงในอ่างอาบน้ำ ทันใดนั้นจางมูก็ได้ยินเสียงฝีเท้าข้างหลังเขาดูข้างหลังยูโซนเหมยซึ่งสวมชุดสาวใช้เข้ามาพร้อมผ้าเช็ดตัวแต่งูที่ตกตะลึงบางคนถามว่าคุณจะทำอะไรยูโซนกระพริบตาเล็กน้อยนายน้อยไปอาบน้ำนี่หน้าที่สาวใช้ของฉันไม่ใช่เหรออะไรเขามองไปที่ยูเอ็กโอเนยที่ยื่นมือหยกออกมาเพื่อถูและนวดหลังของเขาจางมูรู้สึกสับสนเล็กน้อยสถานการณ์คืออะไรแม้ว่าเป็นเรื่องปกติที่สาวใช้จะปฏิบัติเขาในห้องอาบน้ำแต่คุณยูเอ็กโอเนยไม่ใช่สาวใช้ธรรมดาคุณกำลังเสแสร้งคุณเป็นนักฆ่าหญิงนี่แหละนางเอกนิยายรอฉันตัวร้ายอาบน้ำทำขนรู้สึกถึงแรงที่สม่ำเสมอและสะดวกสบายที่อยู่ข้างหลังเขาจางมูพูดไม่ออกชั่วขณะหนึ่งจางมูยังคงคิดถึงเรื่องนี้ในตอนแรกยูเอ็กโอเนยต้องการใช้ประโยชน์จากการอาบน้ำเพื่อผ่อนคลายหรือไม่เริ่มต้นกับเขาแต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจก็คืออยู่โซนไม่เป็นคนซื่อสัตย์เสมอปรนนิบัติเขาในห้องอาบน้ำตามหน้าที่มือเล็กๆที่นุ่มนวลและบอบบางช่วยขัดอ่างซึ่งค่อนข้างสบายแต่จางมูยิ่งพูดไม่ออกเพราะเขาจำได้แม้ว่า ยูเอ็กโอเนยในชีวิตที่แล้วจะเป็นสายลับเคียงข้างเขาในฐานะสาวใช้แต่อย่าปล่อยให้เขาสัมผัสมันท้ายที่สุดแล้วเธอคือนางเอกจะต้องสะอาดบริสุทธิ์สถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรเธอยังเสนอตัวที่จะช่วยเขาอาบน้ำอย่างแน่นอนพล็อตคืออะไรเป็นปกติได้ไหมในขั้นต้นจางยังคงคิดว่ายูเอ็กโอเนยมีแผนการแบบไหนแต่ฉันก็ค่อยๆจมดิ่งลงไปกับการขัดผิวที่แสนสบายต้องบอกว่าอาจเป็นเพราะเขาเชี่ยวชาญเทคนิคการฆ่าและรู้จุดฝังเข็มของร่างกายมนุษย์เป็นอย่างดีการขัดถูของยูเอ็กโอเนยนั้นสะดวกสบายกว่าของสาวใช้ที่บ้านมากจางมูไม่ได้สนใจที่จะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้คุยกันเพลินๆก่อนใครหลังจากอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าจางมูเดินออกจากห้องน้ำอย่างสบายใจยูเอ็กโอเนยที่เพิ่งช่วยจางมูแต่งตัวเสร็จตามไปข้างหลังหลังจากจัดแจงเรียบร้อยเธอยังเดินออกไปด้วยใบหน้าที่แดงเรื่อ นายน้อยเขาทรงพลังมากช่างเป็นอะไรที่เกินจริงคิดถึงฉากเมื่อกี้มองไปที่จางมูที่แต่งตัวแล้วยูเอ็กโอเนยไม่สามารถช่วยปกปิดใบหน้าแดงของเขาได้นางไม้ที่ดูหวาดกลัวและประหม่าเล็กน้อย แต่ก็มีความอยากรู้อยากเห็นและคาดหวังบทที่ ยี่สิบเก้า ยอมแลกด้วยร่างกายความคิดของยูเอ็กโอเนยถูกเพิกเฉยจางมูกลับไปที่ห้องของเขาหลังจากอาบน้ำเขาเริ่มคิดถึงการเปลี่ยนแปลงของยูเอ็กโอเนยจางมูรู้สึกสงสัยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นโดย เช่นกวนไฟงูที่บ้านประมูลสิ่งนี้นำไปสู่ความขัดแย้งระหว่างเขากับยูเอ็กโอเนยไม่เพียงพอดังนั้นยูเอ็กโอเนยจึงไม่เกลียดเขาเหมือนในชีวิตที่แล้วชีวิตนี้ไม่เพียงพอสำหรับยูเอ็กโอเนย ที่เกลียดเขาเลยทำตัวไม่ปกติเมื่อมองไปที่ยูเอ็กโอเนยซึ่งใบหน้าสวยยังคงแดงอยู่เล็กน้อยจางมูตัดสินใจที่จะเผยแพร่ความเกลียดชังของนักฆ่าหญิงที่โหดเหี้ยมคนนี้ถูกต้องมีเสียงที่คมชัดยูเอ็กโอเนย ที่กำลังทำความสะอาดทำแจกันแตกโดยไม่ตั้งใจจางมูดุทันทีคุณเป็นอะไรไปเนื้องะยูโซนเหวยรีบขอโทษขอโทษครับนายน้อยผมจะทำความสะอาดทันทียูเอ็กโอเนยรีบจัดระเบียบและขอโทษแต่จางมูยืนขึ้นและเดินตามหลังยูเอ็กโอเนยที่เพิ่งทำความสะอาดดูสาวใช้ที่บอบบางในชุดผ้าไหมสีขาวใบหน้าของจางมูแสดงท่าทางดุร้ายหุนหันพลันแล่นและชั่วร้าย ยื่นปากไปที่ใบหูสีขาวของยูซวนเว่ยเขายิ้มให้เขาด้วยน้ำเสียงที่คุกคามคุณรู้ไหมว่าแจกันที่คุณทำแตกมีค่าเท่าไหร่มันเป็นราคาที่คุณไม่สามารถจ่ายได้เลยลองคิดดูสิคุณจะชดเชยให้ฉันได้อย่างไรจางมูดูเหมือนชายหนุ่มที่เร่าร้อนสำรวยและชั่วร้าย และได้ยินคำพูดกระทันหันของจางมูอยู่ซวนเว่ยดูเหมือนจะมึนงงด้วยความตกใจและถามด้วยน้ำเสียงทื่อๆค่ะจะชดเชยให้นายน้อยได้อย่างไรจางมูหัวเราะเบาๆและพูดว่ามันง่ายมาก ใช้ร่างกายของคุณเพื่อตอบแทนระหว่างที่คุยกันจางมูใช้ประโยชน์จากสถานการณ์เพื่อกอดเอวเรียวของยูเอ็กโอเนยเขากอดตัวเอกหญิงนักฆ่าคนนี้ด้วยรูปร่างที่สุดยอดผิวที่อ่อนโยนเป็นพิเศษ และความรู้สึกที่มือที่ยอดเยี่ยมนักฆ่าหญิงที่เคยโหดเหี้ยมและไม่เคยกระพริบตาดูประหม่าเล็กน้อยในขณะนี้ร่างกายบอบบางสั่นสะท้านเป็นสองเท่าจางมูมีความสุขเล็กน้อยในใจของเขาเมื่อคิดเกี่ยวกับมัน ในที่สุดพฤติกรรมชั่วร้ายของเขาก็เลวร้ายพอและชั่วพอแล้วสาวใช้เพิ่งทำแจกันแตกขู่จะสังเวยชีวิตยูเอ็กโอเนยเป็นนางเอกที่สง่างามนักฆ่าหญิงที่โหดร้ายชนิดที่ฆ่าไม่กระพริบตาในตอนนี้แม้คุณจะไม่ได้ชักมีดมาสับเขา อย่างน้อยคุณก็ต้องตบเขาใช่ไหมแต่สิ่งที่จางมูไม่คาดคิดก็คือยูเอ็กโอเนยที่ถูกเขาจับไว้บีบร่างกายของเขาเพียงสองครั้งจากนั้นเขาก็ตอบอย่างอ่อนแรงว่าโอเคตกลงจางมูตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นรีบพูดว่าคุณพูดว่าอะไรนะยูซวนเมื่อเขินจนหน้าแดงไปถึงหูแล้วในเวลานี้แต่เขายังคงตอบอีกครั้งด้วยเสียงแผ่วเบาสาวใช้ตัวน้อยเจ้ายินดีชดใช้ด้วยร่างกายของเจ้าก็คำพูดของยูเอ็กโอเนยทำให้จางมูคาดไม่ถึงและจางมูก็อ้าปากค้างด้วยความตกใจคุณกำลังทำอะไรอยู่คุณกำลังล้อเล่นฉันอยู่ซวนเหวยผู้ชายที่ดีคุณเป็นนางเอกที่สง่างามมันคุ้มค่ากับแจกันหรือไม่ฉันขู่คุณพร้อมไหมกล้าดียังไงคุณทำแบบนี้ตัวเอกของเรื่องเย่เฟิงรู้หรือไม่จางมูคิดว่ายูเอ็กโอเนยกำลังวางแผนอะไรบางอย่างหรือการสมรู้ร่วมคิดบางอย่างบีบเธอสองสามครั้งทันทีแต่ยูเอ็กโอเนยเพิ่งหอบไม่กี่ครั้ง อย่างไรก็ตามยังไม่มีสัญญาณขององค์การต่อต้านปล่อยให้จางมูทำทุกอย่างที่เขาต้องการคนเลี้ยงแกะจางตกตะลึงคุณกำลังทำอะไรอยู่ยูเอ็กโอเนยคุณโง่หรือกินยาผิดและอยู่ส่วนเหวยไม่สำคัญว่าจางมูจะเคลื่อนไหวอย่างไรดูเหมือนพวกเขาจะไม่ต่อต้านเลยท้ายที่สุดยูเอ็กโอเนยสามารถบอกได้ว่าจางมูไม่ต้องการทำอะไรกับเธอจริงๆและแม้ว่าเขาอยากจะทำอะไรกับเธอจริงๆเธอยังเต็มใจอย่างยิ่ง ไม่ต้องพูดถึงความจงรักภักดีอุทิศทุกสิ่งให้กับนางฟ้าตัวน้อยที่เธอรักที่สุดเธอเต็มใจมากกว่าในทันทีจางมูติดอยู่เล็กน้อยบทที่สามสิบเมื่อใบหน้าของยูเอ็กโอเนยแดงขึ้นและเขาก็พร้อมในท้ายที่สุดอยู่ส่วนรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยฉันเห็นจางมูสัมผัสมันอยู่พักหนึ่งแค่ผลักเธอออกไปจากมูไอสองครั้งแล้วพูดอย่างชั่วร้ายอะแฮม วันนี้ฉันรู้สึกอึดอัดนิดหน่อยวันหลังฉันจะกินคุณได้ยินคำขู่ของจางมูอยู่ส่วนแสดงความกลัวบนใบหน้าสวยของเขาแต่แววตาของเขาเต็มไปด้วยความคาดหวังฉันยังเห็นว่าจางมูไม่ได้วางแผนที่จะทำอะไรในวันนี้ เธอยังดูผิดหวังเล็กน้อยแม้ว่ายูเอโกน้อยจะรู้เรื่องนี้มานานแล้วด้วยบุคลิกที่ใจดีของอาจารย์จางมู่ราวกับนางฟ้าตัวน้อยมันคงเป็นแค่คำพูดที่นุ่มนวลไม่บังคับเธอแน่นอนจริงๆแต่เธอก็ยังตั้งหน้าตั้งตารอท้ายที่สุดสิ่งที่ดีเช่นนี้นั่นคือสิ่งที่เธอใฝ่ฝันโอ้คงจะดีไม่น้อยหากตอนนี้ฉันเริ่มบางทีคุณอาจหุงข้าวดิบเป็นข้าวสุกก็ได้ยูเอโกน้อยอดคิดไม่ได้และดูใบหน้าสวยแดงระเรื่อ ยูซวนเหมยยังคงมีความคาดหวังในดวงตาที่สวยงามของเธอคนเลี้ยงแกะจางมึนงงนักฆ่าหญิงคนนี้ไม่ได้ให้ความสำคัญกับความบริสุทธิ์ทางเพศมากนักในชาติที่แล้วหรือไม่ใช่ว่าไม่เคยจับมือผู้ชายการตั้งค่าคือการเดินในความมืด แต่ร่างกายบริสุทธิ์จนบริสุทธิ์ไม่ได้หรือในชีวิตที่แล้วเขาไม่ได้รับอนุญาตให้แตะต้องเขาเลยในชีวิตนี้ไม่เป็นไรถ้าคุณไม่ขัดขืนถ้าถูกกอดคุณเต็มใจที่จะพาเธอลงจางมูอยู่ในความตื่นตระหนกในขณะนี้แม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนบริสุทธิ์ฉันยังได้หลงระเริงแต่ตอนนี้เขาไม่กล้ามาจริงๆไม่ใช่ว่าเขาดีแค่ไหนแต่ถ้านางเอกมาจริงๆจะยังถือเป็นนางเอกอยู่ไหมนางเอกของนวนิยายที่สง่างามถูกวายร้ายขวางเป็นวงกลมเขาไปเกี่ยวกับพล็อตอย่างไรวิธีกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงจากนั้นรับชีวิตนิรันดร์และรางวัลเฮ้ยนางเอกนี่น่าเป็นห่วงชะมัดจางมูซึ่งอารมณ์เสียไม่ได้สนใจที่จะพูดคุยกับนางเอกนักฆ่าที่สวยงามแต่ผิด แมวเล่นเกมอยู่ในห้องยูเอ็กโอน้อยเริ่มที่จะเข้ามานวดเขาอย่างใกล้ชิดและบีบไหล่ของเขาจากด้านหลังช่างเป็นรูปลักษณ์ที่น่ารักจางมูรู้สึกหมดหนทางแม้ว่าเขาจะซื้อมันกลับมาในชาติที่แล้วก็ตาม และข้าหญิงคนนี้ยังเย็นชามากใบหน้าสวยนั้นดูเหมือนมันเนียนไอโกนดิงตลอดทั้งวันทำไมคุณถึงไม่จองตอนนี้คุณกำลังวางแผนจะทำอะไรมีการเสียสละดังกล่าวเย่เฟิงรู้หรือไม่คนนี้เป็นนางเอกโดยปริยายของเย่เฟิงไม่ใช่เหรอคุณจะเป็นสีเขียวเย่เฟิงตัวเอกของเรื่องคุณรู้ไหมว่าคุณอยากเป็นสีเขียวจางมูไม่สามารถเข้าใจได้เย่เฟิงมีแผนสมรู้ร่วมคิดขนาดไหนจากนั้นยูเอ็กโอเมย ก็สามารถเป็นนางเอกได้การเสียสละของสีเพื่อเกลี้ยกล่อมเขาไม่เป็นไรทิ้งไว้คนเดียวความเพลิดเพลินเป็นเรื่องสำคัญรู้สึกถึงร่างกายที่อ่อนนุ่มของยูเอ็กโอเมยที่กำลังนวดตัวเองจากด้านหลังและเทคนิคการนวดที่สบายสุดๆจางมูทั้งทำอะไรไม่ถูกและเพลิดเพลินเมื่อจางมูทำอะไรไม่ถูกและสนุกกับตัวเองทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตูใครจางมูถามอย่างเป็นกันเองเสี่ยวมูฉันเองเสียงผู้หญิงที่อ่อนโยนดังขึ้น จางมูซึ่งมีอาการขนลุกเปิดประตูและมองไปที่พี่สาวคนสวยอยู่ที่ยืนอยู่ที่ประตูบางคนถามอย่างไม่สบอารมณ์จางหอยุซินเกิดอะไรขึ้นเมื่อเห็นพี่สาวของเขาจางยูซินถือชามโจ๊กอยู่ในมือเธอยิ้มให้จาง มูด้วยท่าทางประจบสอพลอเซี่ยวมูพี่สาวของนายเพิ่งทำโจ๊กทะเลให้นายหนึ่งชามกินมันในขณะที่ยังร้อนอยู่มองไปที่จางยูซินพี่สาวที่ชั่วร้ายมากและมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อเขาในอดีต ในเวลานี้เธอดูประจบประแจงและประจบสอพลอจางมูพูดไม่ออกชั่วขณะหนึ่งเขาปฏิเสธโดยตรงไม่จำเป็นฉันอิ่มแล้วไม่ต้องรบกวนฉันอาเสี่ยวมู่หรือว่านายกินข้าวแล้วจางยูซินผงาเล็กน้อย ในขณะนั้นเธอบังเอิญสังเกตเห็นร่างที่อยู่ข้างหลังจางมู่อยู่ส่วนเวยเมื่อมองไปที่สาวสวยคนนี้ในชุดเมดรูม่านตาของจางยูซินก็หดตัวลงความโกรธพุ่งพล่านขึ้นในใจนี่คือสายลับที่ปลูกโดยเย่เฟิง ได้มาหาน้องชายที่รักของเธอในชีวิตที่แล้วเธอวางแผนทำร้ายน้องชายของฉันหลายครั้งไอ้บ้าและยูเอ็กโอเนอร์ก็เห็นจางยูซินที่ร้อนแรงเช่นกันนอกจากนี้ยังมีร่องรอยของความเกลียดชังในดวงตาของเธอ ผู้หญิงคนนี้เห็นได้ชัดว่าเธอเป็นพี่สาวของยังมาสเตอร์จางมูในชีวิตที่แล้วเขาได้รับความเจ็บปวดครั้งแล้วครั้งเล่าไม่เพียงไม่เคยดูแลเขาเขายังปล้นทรัพย์สินของครอบครัวที่ควรจะเป็นของเขา เธอต้องไม่รู้แน่ว่าคนอย่างจางมูนั้นสุดยอดขนาดไหนตอนนี้เธอต้องพยายามทำร้ายนายน้อยอีกครั้งเธอยายูเอ็กโอเนอร์ฉันต้องปกป้องนายน้อยจางมูถูกจับได้ระหว่างผู้หญิงสองคนยังสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ แต่ก่อนที่เขาจะทันได้พูดจางยูซินถามยูเอ็กโอเนอร์ก่อนคุณทำอาหารให้เซี่ยวมูใช่ไหมมันไม่จำเป็นทั้งตอนนี้และในอนาคตฉันจะทำเพื่อเขาเองหลังจากได้ยินคำพูดของจางยูซินแล้วยูเอ็กโอเนอร์ก็โกรธมากผู้หญิงที่ชั่วร้ายคนนี้จะทำอาหารให้อาจารย์จางมูฉันเกรงว่าไม่ใช่เพราะพวกเขาต้องการวางยาพิษอย่างลับๆเพื่อปล้นทรัพย์สินของครอบครัวอยู่ส่วนไม่ตอบโต้ทันทีคำพูดของคุณยากที่จะทำตามนายน้อยชอบการทำอาหารของฉันมากเมื่อได้ยินว่ายูเอ็กโอเนอร์กล้าที่จะหักล้างตัวเองดวงตาของจางยูซินเบิกกว้างและเธอกัดฟันด้วยความโกรธฉันเป็นพี่สาวของไอขา นี่เธอกล้าขนาดนี้อยู่ส่วนไม่ไม่เกรงกลัวเพียงแค่โค้งคำนับเล็กน้อยดิฉันขอโทษค่ะฉันมีหน้าที่ดูแลนายน้อยเท่านั้น